คลิปในวันนี้ผมพาไปว้าวกับ unit ใหม่ของ Anime Crusader ครับ หลายๆคนอาจจะทราบอยู่แล้วนะว่า patch ต่อไปเป็นเรื่องอะไร แต่ความว้าวคือ unit พวกนี้ครับ
Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เอ ซี Arise Crossover av Anime Vanguard บี เอฟ Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Discord ของ Anime Crusader กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์หนึ่งปรากฏการณ์ที่เอาเกี่ยวกับมังฮวาเข้ามาครับสำหรับ Anime Crusader ถ้าใครไม่ได้เล่นแล้วผ่านมาดูคลิปนี้เนี่ย ผมว่าจะต้องเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ แล้วเขาก็เอา unit อีกหนึ่ง unit เข้ามาครับ ซึ่งเป็น unit ที่กำลังเป็นกระแสและการ์ตูนเนี่ยกำลังมาแรงเลยครับ กับฉากล่าสุดของเรื่อง Doctor Stone นั่นเองครับ คือผมออกมาพูดแบบนี้เนี่ย เพราะว่าผมไม่อยากจะ spoil นะ แต่ว่าคือน้ำตาแตกแน่นอนสำหรับคนที่ดูการ์ตูนเรื่องนี้อยู่นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปครับใน patch ต่อไปเราจะมากันในโหมดของรถไฟสู่นิรันดร์นะ ย้อนอดีตกันไปอีกนิดนึงครับ กับ Demon Slayer ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าลิขสิทธิ์จะอะไรยังไงของ Anime Crusader ครับ แต่จังหวะนี้คือเขายัดมาแล้วเขาใส่มาแล้วครับ เราก็พร้อมที่จะเล่นอยู่แล้วแหละ แฟนๆเกมต่างๆ นานานะ จริงๆ หลายๆคนเนี่ย ให้ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน น่าจะลองเปิดใจลองเล่น Anime Crusader ดู ถ้าหากคุณว่างเว้นจาก Anime Vanguard อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆ ตอนนี้เพื่อนๆผมเขาเล่นกันทุกคนแหละ ถ้าไปสังเกตใน Discord ของผมอะไรเงี้ย เห็นปะผมก็จะมีลงอะไรอย่างนี้นะครับ หรือเขาบอกเออเนี่ยเขาได้ซีดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ พวกพี่ๆผมกันนะเนาะ คือตัวผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปเริ่มนะ เห็นบอกว่าจะเล่นไปหาสกาโมโต้ blah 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 ผมก็ยังไม่มีเวลาที่จะไปเล่นสักที เพราะยังม่วนอยู่กับการเล่น Vanguard อยู่ ตอนนี้ Vanguard ผมก็ทำนู่นทำนี่อยู่นะ โอเค กลับมาเข้าเรื่องกับ Anime Crusader กันอีกทีครับ ใน patch ต่อไปเนี่ยจะมาเป็นรุ่นพี่อาคาสะนะครับ แต่ว่าเขาทำเจ๋งมากเลยนะ ก็คือเขาไปตัดต่อเพิ่มเติมคือไปทำโมเดล Roblox มาแบบสวยมาก คือแบบนี้เนี่ยโมเดลมันจะอ่ามันจะมีตุ่นๆบ้างกับโมเดลบางอันเนี่ยมันจะเข้มสวยไปเลยนะ แล้วก็มีทันจิโร่ที่ไม่ใช่โมเดล ถ้าเป็นโมเดล Roblox เนี่ยจะปั่นกว่านี้เยอะ เอาทันจิโร่ลงมาใส่ในดวงตาอะไรเงี้ย นะ ผมว่ามันจะเจ๋งน่าดูเลยนะครับ แต่อันนี้ก็คือสวยมากแล้วสำหรับผมนะ มันเป็นภาพที่เอาง่าย คือผมไม่รู้ว่าผมชอบอะภาพเนี้ย มันดูคมไปหมดเลย และนี่ก็น่าจะเป็นโหมดใหม่แหละ ฝันร้ายนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้มาเป็นแบบถ้าใครเข้าไปใน private server จะเห็นเลยนะว่าเขายืนรออยู่แล้วนะครับว่า patch ต่อไปเนี่ยมันจะมาเป็น Demon Slayer ซึ่งตัวละครตัวนี้มาน่าจะเป็น อ่าภาคของเรนโกคุแหละ ไม่น่าจะใช่เป็น Infinity Castle นะ ถ้าเป็น Infinity Castle เนี่ยจะต้องมีเกี่ยวกับชิโนบุโดมาอะไรมาแล้วนะ แต่เขาคงไม่อยากอัพชนกับ All Star Tower Defense หรอกนะครับผม ต่อมาไอสิ่งที่มันว้าวต่อจากนี้ก็อันนี้นะปานวารีเออให้เห็นนิดนึงนะครับว่าตัวละครอย่างทันจิโร่เนี่ยน่าจะเข้ามา แต่สิ่งที่ว้าวและเป็น unit ว้าวๆใหม่ๆใน Anime Crusader นั่นก็คือตัวละครตัวนี้ครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ เอ้ยไง ยืน act เลยครับ ยืนกระดกแว่นเลยครับสำหรับเซนคูนะอ่าอันนี้เคนซู <laughs> เซนคูจริงๆ คือเซนคูนะครับ น่าจะเป็น unit ใหม่ ซึ่งเราไม่รู้เลยนะครับว่าเป็น unit ประเภทอะไรแต่มาในระดับ mythic ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เขาบอกว่าเราอยู่กันมานานแล้วนะครับสำหรับ Bulma Legendary เนี่ย เราควรจะเปลี่ยนตัวฟาร์มบ้างมาเลยครับสำหรับมังฮวากับเว็บตูนนะสำหรับคนที่อ่านเว็บตูนจะรู้อยู่แล้วนะครับ ยอดสถาปนิกลุยต่างโลกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเลยนะว่ามันเป็นเรื่องอะไร ซึ่งจริงๆผมอ่านเรื่องนี้ด้วยสนุกมากๆ เป็นมังฮวาแบบแนวแบบพระเอกเก่งต่างโลกแต่ใช้ความสามารถใช้สมองอะไรอย่างนี้ ไม่ได้แบบอาจะมี skill เหมือนกัน เออ ก็คือตามปกติของมังฮวาเลยนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปเลยครับ unit ว้าวๆเกิดขึ้นแล้วที่ Anime Crusader ผมอยากให้มันเป็นแบบเป็นเกมที่แบบจริงจังขึ้นมา เหมือนตอนนี้ผมว่า Anime Crusader ก็อยู่ในหมวดของจริงจังนะ เล่นง่ายแต่จริงจังนะครับ เพราะว่าคงมีหลายๆ player หรือหลาย ๆ ผู้เล่นเนี่ย ก็เริ่มเล่น Anime Crusader แบบจริงจังแล้วนะ แล้วการที่การที่มันมาของเซนคูอะไรเงี้ย ตอนผมจะไปคิดถึง Anime World ที่เขาทำออกแบบไอ้พวกตัวละครแบบเนี้ย อย่างเช่นของ Anime World จะเป็นระดับ เอ็ม อาร์ ป่ะ Miracle Unit ที่วางไปแล้วแล้วเซนคูมันจะฟาร์มอ่ะเออมันจะมีเพื่อนๆมาร่วมช่วยอะไรเงี้ยคือผมอยากเห็นแบบนั้นอีก แต่ผมว่า Anime Crusader คงไม่ทำอลังการแบบนั้นแน่ๆ แต่ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ หรือมันจะมาเป็น unit โจมตีอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวละครตัวนี้ก็รู้แน่นอนครับ มันคือตัวละครฟาร์มตังนะ เอ้ยแต่มันมี stat อะผมว่ามันไม่ใช่ตัวละครที่มาเป็นตัวฟาร์มแน่นอนเลยอะเพราะว่าเนี่ย อันนี้เป็น stat ฟาร์มตังมันจะเป็นอย่างนี้อะเนาะ ซึ่งไอตัวเนี้ยมาแทนบูม่าครับเขาไม่อยากให้ใช้บูม่าแหละเพราะว่าเราแบบเหมือนอารมณ์แบบว่าฟาร์มทุก map มันก็เป็นบูม่า legendary อะเขาเลยใช้เป็นตัวอื่นซึ่งก็คล้ายๆกับ Anime Vanguard นะครับ ก็คือพยายามจะสร้าง แนวทางในการทำ unit ใหม่ๆบ้าง ไม่งั้นก็จะเป็น Speed Wagon เป็นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง <laughs> เอาจริงๆ Anime Crusader ข้างในก็ยังเป็น Speed Wagon อยู่นะครับผม ซึ่งเนี่ยเขาบอกว่าขออีก สิบ เค Reaction จะลง เซนคู ให้ดูนะครับว่าเป็น Idle Animation ในเกมอะไรเป็นยังไงนะครับ โอเคครับทุกคน คลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วครับ เอาอัปเดตต่างๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจจะมาเล่นกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ณ ปัจจุบันก็ยังคงเป็น patch ศูนย์จุดห้า อยู่ก็คือเป็น patch ของ Sakamoto Day นะ ใครที่ยังไม่เล่นก็มาเล่นได้เกมมันเล่นง่ายๆนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็อาจจะต้องขยันฟาร์มเพชรนิดนึง เพราะว่าเพชรเกมนี้เนี่ยมันก็หายากเอาเรื่องอยู่ แต่ถ้าคนที่เล่นติดลมบนไปแล้วเนี่ยเรื่องเพชรมันก็จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะครับคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับรายละเอียดที่เอามาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆคิดเห็นยังไง รู้สึกว่าเฮ้ยก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วที่มีตัวละครใหม่ๆเนี่ยใหม่ๆบ้างที่ไม่ใช่บูมาแล้วก็ตื่นเต้นไหมกับผมนะครับที่ Doctor Stone ตอนนี้เป็นอนิเมะขึ้นชื่อนะ คือดูอย่างที่บอกไปครับดูน้ำตาแตกกันหมดตอนนี้ก็คือซึ้งนะครับแล้วก็มาเป็น patch ใหญ่ของ อันนี้เป็นพวกตัวละครรองอะนะแต่ patch ใหญ่ที่สุดก็คงจะเป็นในเรื่องของ Demon Slayer ก็ ลองมารับชมรับเล่นกันดูแล้วกันนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย